ประธานชมรมครูสัตหีบสิงห์สมุทรเข้าเยี่ยมคารวะนายกเทศบาลเมืองสัตหีบและตำบลเขตอุดมศักดิ์เพื่อแสดงความยินดีในการเข้ารับตำแหน่ง ในวันนี้นายสมพงษ์มะใบประธานชมรมครูสัตหีบสิงห์สมุทรพร้อมด้วยสมาชิกได้เดินทางเข้าพบและแสดงความยินดีกับนายวสันต์เสี่ยงศรีในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งนายกเทศบาลเมืองสัตหีบและนายกิติอุดมนายกเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์อย่างเป็นทางการ ในครั้งนี้ นายสมพงษ์มะใบประธานชมรมครูสัตหีบสิงห์สมุทรได้ร่วมแสดงความปรารถนาดีและพร้อมที่จะสนับสนุนการทำงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อร่วมกันพัฒนาเยาวชนและชุมชนให้เจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืนภายใต้ความร่วมงานประสานความร่วมมืออย่างเต็มที่ด้วยความอบอุ่นและมิตรไมตรีระหว่างชมรมกับท้องถิ่น ซึ่งจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนความเป็นอยู่ของชุมชนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของครูเกษียณในพื้นที่ต่อไป และยังได้เชิญนายกเทศบาลเมืองสัตหีบเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรมอีกด้วย สำหรับนายกเทศเทศบาลตำบลเขตอุดมศักดิ์ได้เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของชมรมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน เมื่อได้เวลาอันสมควรจึงได้ขอลากลับครับ สามารถเมฆเจดีภาพข่าว สามารถเมฆเจดีรายงาน